ใช้ AirPods บันทึกเสียงคุณภาพระดับสตูดิโอและใช้เป็นรีโมทกล้อง ในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้ AirPods ในการพูดคุยทั้งคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับคิตตี้ ใครที่อัปเดต iOS ยี่สิบหก แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยหูฟังไม่ได้มีไว้แค่ฟังเพลงอย่างเดียว เพราะทาง Apple นะคะได้เพิ่มฟังก์ชันเข้าไปใน AirPods ถึง สอง แบบ คือการบันทึกเสียงคุณภาพระดับสตูดิโอนะคะ และใช้เป็นรีโมทกล้อง โดย สอง ฟีเจอร์นี้นะคะ จะรับรองเฉพาะ AirPods สี่ AirPods สี่ แบบตัดเสียงนะคะ และ AirPods Pro สอง ค่ะสำหรับผู้ที่สร้างคอนเทนต์นะคะ สามารถบันทึกคอนเทนต์โดยมีคุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยม บันทึกเสียงได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ หรือแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง เนื่องจากจะมีคุณสมบัติในการแยกเสียงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถใช้ AirPods เนี่ยเป็นรีโมทกล้องนะคะ ในการถ่ายภาพและวิดีโอได้อีก โดยเรานะคะจะต้องเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนค่ะ แต่ว่าก่อนตั้งค่านะคะ อย่าลืมใส่ AirPods ด้วยนะ เข้าไปที่แอปตั้งค่านะคะ แตะชื่อ AirPods เลือก Camera Control สามารถเลือกแบบ Press Once นะคะ หรือว่า Press and Hold ได้ค่ะ เรานะคะเลือกแบบ Press Once ค่ะ โหมดถ่ายภาพนะคะ เราจะกดแตะก้าน AirPods นะคะ แล้วจะมีเสียงนับถอยหลัง สาม วิ และจะมีไฟแฟลชนะคะ เพื่อให้รู้ว่ามีการถ่ายภาพขึ้น ซึ่งจะเป็นภาพแบบรัวนะคะจำนวน สิบ ภาพค่ะทำให้เราเนี่ยได้เลือกภาพมากขึ้น และโหมดวิดีโอนะคะ กดก้าน AirPods เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นและหยุดวิดีโอ ใครที่มี AirPods อยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้ สอง ฟีเจอร์นี้กันนะคะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ได้บนเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV